สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิก สามารถดูก่อนได้7ตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หัวอยู่ห้าวยิ้มอย่างแผ่วเบาและกล่าวว่าพี่ใหญ่ การเพิ่มพลังวิญญาณของเรา โดยอาศัยการฝึกฝนของเรานั้น ดีที่สุด การใช้ยาเพื่อส่งเสริมการฝึกฝนของเรา แม้ว่าพวกมันจะเป็นสมบัติทางธรรมชาติ แต่ก็ไม่ได้มีความสมบูรณ์หรือแข็งแกร่งเท่ากับการทำเช่นนั้น ผ่านการฝึกฝนของเราเอง คราวนี้เราได้ใช้ผลของยามามากมายแล้ว และเราต้องการพึ่งพาการฝึกฝนของเราเอง เพื่อรักษาเสถียรภาพและรวมเข้าด้วยกัน เราจะทำลายสิ่งต่างๆด้วยความเร่งรีบเกินไป ถ้าเราทำอีก ด้วยความเร็วในการฝึกฝนของเราในปัจจุบัน เรายังคงสามารถเพิ่มการฝึกฝนของเราได้ค่อนข้างเร็ว แม้จะไม่มียา เป่ยเป่ยพยักหน้าและตอบว่า งั้นก็ทำตามแบบของเจ้า หัวอยู่เฮากล่าวต่อว่าสำหรับ6เม็ดที่เหลือ ข้าขอให้ท่านมอบให้กับผู้อาวุโสสวน1เม็ด พี่ใหญ่บอกเขาถึงผลกระทบของยาเม็ดเหล่านี้ที่มีต่อเรา และข้าหวังว่าเขาจะสามารถใช้ยาเม็ดนี้เพื่อเพิ่มระดับการฝึกฝนของเขาให้กลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดได้1ใน5เม็ดที่เหลือจะมอบให้กับอาจารย์เสี่ยวหยาเพื่อช่วยเหลือต่อเธอ และ4เม็ดสุดท้ายจะได้รับการจัดการตามแผนที่เราคุยกันในตอนแรก แต่ทว่าเราต้องเลื่อนวันที่เราวางแผนจะบริโภคออกไป เราต้องรออย่างน้อย3เดือนก่อนที่เราจะกินอีกเม็ดหนึ่ง และอีก3เดือนก่อนที่เราจะกินอีกครั้ง ด้วยวิธีนี้เราสามารถเพิ่มผลของยาเม็ดได้ และเรายังสามารถให้เวลาทุกคนเพียงพอที่จะรักษาเสถียรภาพและรวบรวมการฝึกฝนของพวกเขา เป่ยเป่ยตอบว่าเอาละทำในแบบของเจ้า แต่เจ้าควรให้ยาแก่ผู้อาวุโสซวนด้วยตัวเอง หัวอยู่เฮาหัวเราะและพูดว่าพี่ใหญ่ ท่านและอาจารย์เสี่ยวหยาเป็นผู้นำของสำนักถัง นี่เป็นของขวัญของสำนักถังที่มอบให้กับสถาบัน ไม่ใช่แค่ของข้าเอง เป่ยเป่ยเข้าใจในทันทีว่าเขาพยายามจะพูดอะไร และจ้องเข้าไปในดวงตาของหัวอยู่เฮาอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะตบไหล่ของเขา หัวอยู่เฮากล่าวว่าพี่ใหญ่ หลังจากนี้ข้าวางแผนที่จะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการศึกษาเครื่องมือวิญญาณ และการฝึกฝนแบบปิดประตู ข้าเกรงว่าข้าจะไม่สามารถช่วยท่านในเรื่องสำนักได้ เป่ยเป่ยพยักหน้าและกล่าวว่า เจ้าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับกิจการของสำนักถัง คนอื่นๆและข้าจะจัดการกับพวกมัน สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเจ้า คือการทำงานหนักเพื่อเพิ่มการฝึกฝนของเจ้า พร้อมกับถังอู่ถง ตกลง สำนักถังออกคำสั่งให้เก็บความลับยาแห่งโชคลาภเฉียนคุนให้เงียบๆ และไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เผยแพร่ข่าวเรื่องนี้ไปยังโลกภายนอก ความจริงก็คือมีเพียงสมาชิกหลักของสำนักถังเท่านั้น ที่รู้ว่าผลของยาแห่งโชคลาภเฉียนคุนนั้นแข็งแกร่งเพียงใด เม็ดยา1เม็ดถูกส่งไปยังศาลาเทพสมุทรและผู้อาวุโสซวน ก็เข้าสู่การฝึกฝนแบบปิดหลังจากนั้น แต่ไม่ใช่แค่ผู้อาวุโสซวนคนเดียวที่เข้ารับการฝึกฝน ผู้อำนวยการหยานเซาเซอร์แห่งคณะวิญญาณยุทธการต่อสู้ และผู้อำนวยการเซียนลินเอ๋อคณะวิศวกรรมวิญญาณไปพร้อมกับเขา หัวอยู่เห้าและถังอู่ถงก็เข้าสู่สภาวะการฝึกฝนแบบกึ่งปิด หัวอยู่เห้าจะใช้เวลา6ชั่วโมงทุกวัน เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างเครื่องมือวิญญาณจากซวนจือเหวิน และเขาจะใช้เวลาที่เหลือของวันในการฝึกฝนกับถังอู่ถง สำนักถังยุ่งมากขึ้นกว่าเดิมและทุกอย่างก็เป็นไปตามแผน จักรวรรดิตะวันจันทราเริ่มเงียบลง ดูเหมือนว่าเพราะการระเบิดของพายุทำลายล้างของหัวอยู่เห้า ได้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อพวกเขาอย่างท่วมท้น แนวหน้าก็สงบสุขเช่นกัน ดูเหมือนจักรวรรดิตะวันจันทราจะไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นนอกจากการรวมอาณาเขตที่พวกเขายึดครองจากจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ กองทหารวิญญาจารย์ที่จักรวรรดิชิงหลัวส่งไปยังอาณาเขตของจักรวรรดิตะวันจันทราเพื่อทำสงครามก็ค่อยๆถอนออกเช่นกัน เนื่องจากจักรวรรดิตะวันจันทราได้รวบรวมกองทหารวิญญาณที่แข็งแกร่งกว่าเพื่อกำจัดพวกเขา วิญญาจารย์ของจักรวรรดิชิงหลัวประสบความสูญเสียอย่างหนักหลังจากการต่อสู้หลายครั้ง และพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องถอยกลับมาที่เทือกเขาโต้หมิง เพื่อพักผ่อนและปรับแต่งกองทหารใหม่ แต่ทว่าด้วยเทือกเขาโต้หมิงเป็นกรอบป้องกันและประสบการณ์ของพวกเขาก่อนหน้านี้ จักรวรรดิชิงหลัวได้ทำให้แนวรับให้มีเสถียรภาพชั่วคราวตามแนวชายแดน พยัคฆ์ขาวใต้เฮ้ายังคงอยู่เป็นหลักเป็นการส่วนตัว ในขณะที่พวกเขารักษาการขัดแย้งกับจักรวรรดิตะวันจันทราดูเหมือนว่าสงครามจะหยุดชั่วคราว แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้จักรวรรดิชิงหลัว จักรวรรดิวิญญาณสวรรค์และจักรวรรดิโต้หลิงกังวลอย่างมาก แม้ว่าสงครามดูเหมือนจะหยุดชั่วคราว แต่จักรวรรดิตะวันจันทราได้เสริมความแข็งแกร่งในการล็อกการเฝ้าระวัง และข่าวกรอง พวกเขาขนส่งเครื่องมือวิญญาณสอดแนมทางอากาศ และภาคพื้นดินไปยังชายแดนอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่พวกเขาจะได้ปิดข้อมูลทั้งหมดอย่างแน่นหนาที่สุด กลายเป็นเรื่องยากอย่างท่วมท้นสำหรับอาณาจักรดั้งเดิมทั้ง3แห่งของทวีปโต้หลัวในการสอดแนมใดๆภายในอาณาเขตของจักรวรรดิตะวันจันทราอาณาเขตของจักรวรรดิตะวันจันทรานั้นใหญ่ที่สุดในทวีปโต้หลัวแล้วและนอกเหนือจาก2ใน3ของอาณาเขตของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์แล้วพื้นที่ของอาณาเขตของพวกเขาก็มีขนาดใหญ่ขึ้นมากทุกคนรู้ดีว่าสงครามจะไม่จบเพียงแค่นี้และเมื่อมันปะทุขึ้นอีกครั้งมันน่าจะเป็นการลุกรานที่รุนแรงและอาจถึงที่สุดที่จักรวรรดิตะวันจันทราจะนำมา ทุกคนต่างสะสมกำลังและรอคอยสิ่งที่พวกเขาแข่งขันกันคือพวกเขาสามารถรวบรวมความแข็งแกร่งได้เร็วเพียงใด ครึ่งปีผ่านไปทุกอย่างยังคงเงียบสงัดดูเหมือนว่าจักรวรรดิตะวันจันทราดูจะยุติการทะเลาะวิวาทแล้วพวกเขาทั้งหมดยังลดกองกำลังที่พวกเขาประจำการตามแนวชายแดนของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ด้วย แต่ทว่าดินแดนของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์ที่จักรวรรดิตะวันจันทราพิชิตนั้นดูเงียบสงบเกินไป ครึ่งปีผ่านไปแต่แทบจะไม่มีการจลาจลใดๆแม้แต่สำนักสันโดษก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเลิกต่อต้านและต่อสู้กลับ6 เดือนผ่านไป และ1 ปีครึ่งผ่านไปตั้งแต่หัวอยู่เฮาผลิตยาแห่งโชคลาภเฉียนคุนเขาได้ทำการฝึกฝนภายในเมืองซือไหลเคอร์มาเกือบ2 ปีแล้วภายใน2 ปีนี้ศิษย์ของสำนักถังเกือบจะลืมไปว่ามีบุคคลชั้นยอดในสำนักถังไม่ต้องพูดถึงบุคคลภายนอกหัวอยู่เฮาค่อยๆลืมตาขึ้นในขณะที่หายใจออกลึกๆแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเคือง ถังอูถงนั่งตรงข้ามเขาและเธอก็ตบมือของเขาขณะที่เธอพูดว่าไม่ต้องกังวลเราทำได้หัวอยู่เฮาเอียงศีรษะเล็กน้อยและพูดว่าข้าเดาไว้แล้วว่าจะยากแต่ข้าไม่ได้คาดหวังว่ามันจะยากถึงขนาดนี้ ถังอูถงยิ้มจางๆและพูดว่าแต่ทุกอย่างจะแตกต่างออกไป เมื่อเจ้าทำสำเร็จ หัวอยู่เฮายิ้มและตอบว่าอย่างกังวลตราบใดที่ข้ามีเจ้าอยู่เคียงข้างข้าจะไม่ยอมแพ้นอกจากนี้ข้ามั่นใจมากขึ้น พวกเขายังคงอยู่ในฐานใต้ดินของสำนักถังเพื่อฝึกฝนหลังจากกินยาแห่งโชคลาภเฉียนคุนสถานที่แห่งนี้เงียบสงบที่สุดและสะดวกสำหรับหัวอยู่เฮาในการเรียนรู้จากซวนจือเหวิน ถังอูถงกลับไปที่ห้องของเธอเพื่อฝึกฝนหลังจากรับประทานอาหารกลางวันขณะที่หัวอยู่เฮามาถึงห้องทดลองของซวนจือเหวินตามปกติอาจารย์ซวนหัวอยู่เฮาเพิ่งก้าวเข้าไปในประตูเมื่อเห็นซวนจือเหวินนั่งอยู่ที่นั่นด้วยใบหน้าที่ว่างเปล่า ซวนจือเหวินดูอ่อนกว่าวัยกว่า1 ปีครึ่งแม้ว่าเขาจะคิดอยู่ลึกๆแต่ดวงตาของเขาก็ยังเฉียบคมอย่างไม่น่าเชื่อ สมาชิกของสำนักถังได้กินยาแห่งโชคลาภเฉียนคุนทั้งหมด3 เม็ดที่ละลายน้ำเป็นกลุ่มและทุกคนก็ได้รับผลประโยชน์ที่ไม่คาดคิดเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ได้รับวงแหวนวิญญาณ8 วงและจีเจียเฉินมีอันดับที่ เขาอยู่ห่างจากการเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์เพียงระดับเดียว แต่จีเจียเฉินไม่ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในสำนักถัง หัวอยู่เฮาก็เหมือนกับเขา เขาคงติดอยู่ที่อันดับ 89 หัวอยู่เฮาน่าจะฝ่าฟันไปได้นานแล้วในทางทฤษฎี แต่เขาก็มาถึงจุดคอขวดอย่างมโหฬารคอขวดนี้เกิดจากแกนวิญญาณที่เขาสร้างขึ้น เขาเดาได้แล้วว่าเขาจะมีปัญหามากมายในการสร้างแกนวิญญาณที่สองของเขา เพราะเขาครอบครองอันแรกอยู่แล้ว แต่ความยากลำบากนั้นเกินความคาดหมายของเขามาก ของเหลวยาที่มาจากการละลายยาแห่งโชคลาภเฉียนคูณ3เม็ดได้เพิ่มการฝึกฝนของเขาเป็นระดับ 89 เมื่อปีที่แล้ว แต่เขายังคงอยู่ที่ระดับ 89 แม้จะผ่านไป1ปี แม้ว่าเขาจะฝึกฝนด้วยพลังเฮ้าตรงก็ตาม นอกจากนี้ เขาอยู่ในการฝึกฝนแบบปิด และเขาทำงานหนักทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อฝึกฝนโดยไม่เกียจค้าน แม้แต่วินาทีเดียว แต่เขายังคงอยู่ที่อันดับ 89 ดังนั้นเขาจึงไม่ใช่บุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในสำนักถังในตอนนี้ ในตอนนี้สำนักถังมีราชทินานามพรหมยุทธ์ดั้งเดิมอย่างแท้จริง นอกเหนือจากซวนจือเหวินซึ่งเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 9 คนนั้นคือถังอู่ถง ถังอู่ถงทะลุคอขวดเมื่อ7 เดือนก่อน และในที่สุดก็ได้รับตำแหน่งของเธอ เธอตั้งฉายาให้ตัวเองว่าพรหมยุทธ์ผีเสื้อฤดูหนาว พรหมยุทธ์ผีเสื้อฤดูหนาวถังอู่ถง ฤดูหนาว เพื่อให้เธอสามารถระลึกได้ว่า เธอเคยเป็นหวังตงเอ๋อและผีเสื้อ ก็เป็นไปตามธรรมชาติเพราะวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอ ถังอู่ถงได้สร้างแกนวิญญาณของเธอสำเร็จแล้วและตอนนี้ได้กลายเป็นราชทินานามพรหมยุทธ์หัวอยู่เฮาจะไม่กังวลได้อย่างไร แต่การสร้างแกนวิญญาณที่สองของเขาไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว เขาจะไม่ถึงระดับ 89 อย่างรวดเร็ว หากไม่มีแกนวิญญาณแรกของเขา แต่การสร้างแกนวิญญาณที่สองของเขานั้นยากเกินไป แต่จิตใจของเขาก็ยังเป็นบวก แม้ว่าเขาจะกระตือรือร้นที่จะพัฒนา แต่เขาก็ไม่ใจร้อนเพราะมีถังโอถงอยู่ข้างๆ วิญญาจารย์สามารถสะสมการฝึกฝนของพวกเขาได้ ดังที่ถังโอถงกล่าว แม้ว่าการสร้างแกนวิญญาณที่สองของเขาจะยาก การฝึกฝนของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อประสบความสำเร็จ และเขาจะไปถึงระดับอื่นอย่างรวดเร็ว เจ้ามีอะไรสวนเจ๋อเหวินโบกมือให้หัวอยู่เฮาและชี้ให้เขานั่งลง หัวอยู่เฮานั่งลงบนเก้าอี้ข้างสวนเจ๋อเหวินและถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง ท่านมีความคืบหน้าอะไรบ้างสวนเจ๋อเหวินถอนหายใจและส่ายหัว หัวอยู่เฮาได้พยายามปลอบเขา ไม่ต้องกังวลอาจารย์สวน เราได้เดิน 99 จาก 109 แล้ว เราเพิ่งมีอาการสะดุดครั้งสุดท้าย เราจะค่อยๆดำเนินการและจะดำเนินต่อไป หลังจากที่เราพบวิธีที่ดีที่สุดในการก้าวไปข้างหน้าแล้วเท่านั้น ถ้าเหนื่อยกับตัวเองมากเกินไปในปัจจุบัน ทำไมไม่พักบ้างล่ะ รอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของซวนจือเหวิน ใครบอกว่าข้าไม่มีความก้าวหน้า ข้ามีบางอย่าง แม้ว่าการแสดงออกของเขาดูไม่เหมาะสมเล็กน้อย เมื่อพูดคำเหล่านั้นหัวอยู่เฮา ยังคงเบิกตากว้างในขณะที่เขาพูดด้วยเสียงสั่นคลอน ท่านทำสำเร็จแล้วเหรอ ซวนจือเหวินพยักหน้าเบาๆและกล่าวว่า อย่างน้อยก็ในทางทฤษฎี กรามของหัวอยู่เฮาเปิดกว้างในขณะที่ดวงตาของเขาก็เปิดกว้าง แล้วส่ายหัวทำไม ซวนจือเหวินตอบว่า ข้าส่ายหัว เพราะมันไม่สามารถทำซ้ำได้ แม้ว่าการตีขึ้นรูปจะยากมาก แต่เราก็ยังทำให้เสร็จได้ระหว่างเราสองคน แต่เงื่อนไขในการใช้งานนั้นยากเกินไป และข้าไม่สามารถนึกถึงใคร ในโลกที่สามารถใช้มันได้นอกจากเจ้า หัวอยู่เฮาถอนหายใจด้วยความโล่งอก ท่านไม่น่ารักเลย อาจารย์ซวน ซวนจือเหวินบิดริมฝีปากของเขาและพูดว่า ข้าไม่น่ารักได้อย่างไร อย่างน้อย ข้าก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเจ้าไว้ ข้าได้มอบทุกอย่างที่ข้ารู้ให้เจ้าแล้ว มิฉะนั้น เจ้าจะเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ9ได้อย่างไร ใช่แล้ว หัวอยู่เฮาเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ9ที่แท้จริงแล้ว แม้ว่าเขาจะไม่ใช่ราชทินานามพรหมยุทธ์ แต่เขาก็เสร็จสิ้นการผลิตเครื่องมือวิญญาณระดับ9แล้ว สิ่งนี้ไม่ต้องสงสัยเลย หัวอยู่เฮาเข้าใจสิ่งที่ซวนจือเหวินกำลังจะพูด อาจารย์ซวน ไม่ใช่ว่าข้าไม่ได้สอนท่าน ช่วงที่ท่านไม่เข้าใจหรอกหรือ ซวนจือเหวินตะคอก นั่นเป็นเพราะข้าไม่มีมีดแกะสลักขั้นเทพ เป็นเวลา1 ปีครึ่งแล้วแต่ซวนจือเหวินและเหอไคโถ ยังคงไม่สามารถเรียนรู้เทคนิคการแกะสลักการไล่ลำของมังกรฝน พวกเขาได้เรียนรู้เพียงส่วนน้อยเท่านั้น ความเข้าใจของพวกเขาไม่ลึกซึ้งพอ ซึ่งหมายความว่าความแข็งแกร่งของเทคนิคการแกะสลักการไล่รำของมังกรฝนไม่สามารถปลดปล่อยออกมาได้อย่างเต็มที่ ท่านไม่สามารถตำหนิข้าได้สำหรับเรื่องนั้นหัวหยุงเฮากล่าวอย่างช่วยไม่ได้ มีดแกะสลักขั้นเทพนี้เลือกเจ้าของแล้วข้าไม่มีทางเลือก เหตุผลที่เขาสามารถเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ9ได้อย่างรวดเร็ว เพราะเขามีมีดสลักเทพวิญญาณ และรู้จักเทคนิคการแกะสลักการร่ายรำของมังกรฝน ยิ่งเขาใช้และเข้าใจพวกมันมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเข้าใจความลึกลับของเทคนิคการแกะสลักการไล่ลำของมังกรฝนมากขึ้นเท่านั้น เขาได้เรียนรู้มากมาย นี่เป็นสิ่งเดียวกันสำหรับทักษะวิญญาณที่เขาสร้างขึ้นเอง อาจารย์ซวน เราจะเริ่มได้เมื่อไหร่ หัวอยู่เฮาถาม ซวนเจอเหวินกล่าวว่าไม่ต้องรีบ ข้าจะคิดมันก่อน เนื่องจากเจ้าทำเปลือกนอกเกือบเสร็จแล้ว ข้าจะออกแบบแผนสำหรับส่วนหลักนี้ จากนั้นเราจะหารือกันว่าจะทำอย่างไรต่อไป ไม่มีการเร่งรีบที่จะดำเนินการ ด้วยความสามารถในปัจจุบันของเจ้า ไม่น่าจะมีปัญหาในการผลิต ตกลงหัวอยู่เฮาพยักหน้า ส่วนเจ๋อเหวินดูหม่นหมองอันที่จริงข้ากำลังคิดหาวิธีใช้ประโยชน์จากรูปแบบนี้ให้ครอบคลุมยิ่งขึ้นถ้ามันได้ผลข้าเชื่อว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบของเครื่องมือวิญญาณได้หัวอยู่ห้าวหัวเราะอย่างขมขื่นมันง่ายขนาดนั้นได้ยังไงเรายังไม่ได้กำหนดแนวความคิดไว้ใช่หรือไม่เราต้องการผลิตเครื่องขยายพลังทางจิตวิญญาณเพื่อขยายพลังทางจิตวิญญาณแต่มันยากเกินไป ประการแรกเราไม่รู้ว่ามันจะเริ่มต้นอย่างไร ประการที่สองใครจะทดสอบมัน ส่วนจือเหวินก็หัวเราะอย่างขมขื่นเจ้าพูดถูกไม่มีทางที่จะทดสอบสิ่งเหล่านี้ได้นอกจากนี้เราไม่สามารถคืบหน้าได้เลยมาทำเรื่องช้าๆกันเถอะมาทำสิ่งที่เจ้ามีให้เสร็จก่อนเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็สามารถทำให้โลกของวิศวกรวิญญาณต้องตะลึงเมื่อมันเกิดขึ้นฮ่าฮ่า ในขณะนี้หัวร้านโผล่เข้ามาทางประตูจากด้านนอกส่วนเจ๋อเหวินเหลือบมองขึ้นและตะคอกเจ้ากำลังพยายามจะทำอะไร เหอไคโถเดินเข้ามาจากด้านนอกและหัวเราะเบาๆข้ากลัวจะรบกวนท่านทั้งสองคนตอนนี้เขาเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ8อย่างเป็นทางการเช่นกันเนื่องจากการฝึกฝนพลังวิญญาณของเขาถึง8วงแหวนในฐานะวิญญาจารย์ประเภทอาหารมันยากมากที่จะเพิ่มการฝึกฝนของเขายาแห่งโชคลาภเฉียนคุณมีประสิทธิภาพมากที่สุดสำหรับเขา เหอไคโถนั่งบนเก้าอี้และกล่าวว่าอยู่เฮาเจ้าช่วยเดินทางไปที่โรงเรียนได้หรือไม่ข้าได้ยินมาว่าผู้อาวุโสซวนและคนอื่นๆได้ยุติการทำสมาธิแล้ว หลังจากได้ยินคำพูดของเหอไคโถ ดวงตาของหัวหยุงเฮาก็สว่างขึ้นผู้อาวุโสซวนออกจากการฝึกฝนของเขาแล้วดีมากเมื่อสำนักถางมอบยาแห่งโชคลาภเสียมคุณให้กับโรงเรียนสื่อไดเคอร์ผู้อาวุโสซวนได้เข้าสู่การฝึกฝนแบบปิดกับหยานเซาเซอร์และเซียนลินเอ๋อสิ่งนี้ถูกตัดสินหลังจากการประชุมในศาลาเทพสมุทรเหตุผลที่มีเพียง3คนเท่านั้นที่กินยาแทนผู้อาวุโสที่เหลือก็เพราะคำนึงถึงอนาคตของสถาบันการศึกษา ผลของยาแห่งโชคลาภเฉียนคุณนั้นช่างน่าอัศจรรย์จริงๆแต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นอกจากนี้ต้องคำนึงถึงสภาพของผู้ที่กินยาด้วย สำหรับวิญญาจารย์6วงแหวนหรือ7วงแหวนผลกระทบจะยิ่งใหญ่กว่ามากแต่ทว่าสำหรับราชทินานามพรหมยุทธ์ความสามารถนั้นเด่นชัดน้อยกว่ามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับราชทินานามพรหมยุทธ์จากโรงเรียนซือไรเคอร์ ดังนั้นผู้อาวุโสซวนหยานเซาเซอร์และเซียนลินเอ๋อจึงได้รับเลือกให้กินยาเม็ดนี้หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนผู้อาวุโสซวนชัดเจนเพราะเขาเป็นปรมาจารย์แห่งศาลาเทพสมุทรและเป็นอัครพรหมยุทธ์อันดับที่ 98 เขามีความหวังมากที่สุดที่จะกลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดสิ่งที่โรงเรียนซือไรเคอร์ขาดไปมากที่สุดในตอนนี้คือพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดสำหรับหยานเซาเซอร์และเซียนลินเอ๋อพวกเขาได้รับพิจารณาว่าเป็นผู้เยาว์ในศาลาเทพสมุทรแต่ทว่าพวกเขาเป็นอัครพรหมยุทธ์แล้วพวกเขามีศักยภาพสูงสุดในการพัฒนาต่อไป หยานเซาเซอร์เป็นอัครพรหมยุทธ์อันดับที่ 96 เซียนหลินเอ๋อเป็นอัครพรหมยุทธ์อันดับที่ 95 พวกเขาจะเป็นเสาหลักของโรงเรียนซือไรเคอร์ในอนาคต เป็นผลให้พวกเขาทั้งสามเข้าสู่การฝึกฝนแบบปิดประตูด้วยกันและกินยาแห่งโชคลาภเฉียนคุณเพื่อทำลายคอขวดของพวกเขา แม้แต่ผู้อาวุโสของโรงเรียนซือไรเคอร์ก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะอยู่ในการฝึกฝนแบบปิดประตูนานขนาดนี้ เพราะว่าพวกเขาเข้าสู่การฝึกฝนเป็นเวลา1 ปีครึ่ง หัวอยู่เฮาจะไม่แปลกใจได้อย่างไร เมื่อเหอไคโถกล่าวว่าพวกเขาได้ออกจากการฝึกฝนแล้ว เขากังวลมากที่สุดว่าผู้อาวุโสซวนจะได้ก้าวผ่านและกลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดอีกคนตามหลังผู้อาวุโสมู่ ถ้าเขาประสบความสำเร็จมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับสถาบันการศึกษาและสำนักถัง อาจารย์ซวน ข้าจะต้องไปดูหัวหยงเฮามองไปที่ซวนจือเหวิน ซวนจือเหวินพยักหน้าให้เขาและพูดว่า เจ้าไปได้ เจ้าไม่จำเป็นต้องรีบมาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ข้าเชื่อว่าข้าต้องใช้เวลา 10-15 วันสำหรับการออกแบบครั้งแรกของข้า เจ้าสามารถกลับมาได้หลังจากครึ่งเดือน หัวอยู่เฮาเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 9 อย่างเป็นทางการแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะเก่งกว่าซวนจือเหวินด้วย ดังนั้นซวนจือเหวินจึงไม่เข้มงวดกับเขา ในแง่ของการออกแบบเครื่องมือวิญญาณซวนจือเหวินมีประสบการณ์มากกว่ามาก นอกจากนี้ การออกแบบเครื่องมือวิญญาณยังใช้เวลานานมาก การฝึกฝนของหัวอยู่เฮาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้เขายังเด็กมาก และศักยภาพของเขามีไม่จำกัดเมื่อเห็นว่าหัวอยู่เฮาเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 9 แล้วซวนจือเหวินก็ปล่อยให้เขามีอิสระมากขึ้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ